ขอบุญบารมีหลวงพ่อในวันคล้ายวันเกิดเจ้าค่ะ
วันเกิดใครจ๊ะ
โยมเองเจ้าค่ะบินมาจากสวิตมาขอบุญ
สวิสเหรอ
ครับ
ใช่
รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่
หนูดู YouTube หลวงพ่อสองปีที่แล้ว
ดูมาเท่าไหร่นะ
ดู YouTube ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับ
ปีที่แล้วเลยเหรอ
แล้วก็ส่งพี่สาวมาปฏิบัติธรรมสามสิบวัน
มีญาติมาที่นี่แล้วป่ะ
มาแล้วจ้ะ
มีครับพี่สาวครับ
มีแล้วเหรอ แล้วพี่สาวกลับไปที่นั่นยัง
พี่สาวไปแล้วเขาเจ็บป่วยเขาบ่นว่าเขาปวดเนื้อปวดตัว ได้ยินเสียงตลอดเวลาแล้วก็เล่าให้หนูฟังหนูต้องเชื่อเขาบังคับ ให้หนูเชื่อเขาหนูบอกหนูไม่ได้ยิน จะให้หนูเชื่อหนูไม่เชื่อ
เออ
หนูเชื่อแต่ว่าจะให้หนูเชื่อเหมือนพี่บอกแล้วพอหนูไม่เชื่อเขาก็ด่าหนู
แล้วไงสรุปแล้วเชื่อไม่เชื่อ
หนูเชื่อค่ะ แต่เขาเชื่อให้พูดให้หนูว่า เธอต้องเชื่อฉัน อวยพรว่าเนี่ยหนูจะมาเมืองไทยเขาก็อวยพรเดินทาง
แสดงว่าเธอก็คุยกับเขาหลังสุดนี่เด
ใช่ค่ะ เมื่อวาน
เมื่อวานนี้
แค่ข้อความสั้นๆ แต่หนูยังไม่ได้เปิดใจที่จะคุยทุกอย่าง
คุยกันเปิดเผย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค
ก็เลยจะมาขอขอบคุณสถานที่หลวงพ่อ ที่ไม่เมตตากับสรรพสัตว์แล้วก็ดวงวิญญาณทั้งหลาย
แล้วเธอมีปัญหาชีวิตเหรอ
หนูไม่ได้มีค่ะ หนูมาขอแค่เฉยๆมากราบบุญบารมีหลวงพ่อเฉยๆค่ะ
มาเฉยๆ
เพราะว่าได้เห็นแล้วรู้สึกว่า
ดีแล้ว
มีแบบนี้ด้วยเหรอ คนที่เสียสละ ให้ทั้งทางโลกและทางธรรมและก็จิตวิญญาณทั้งหลายให้เป็นผู้ให้ รู้สึกว่า อุ้ย
เออ
เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากค่ะ มากราบบารมีหลวงพ่อเปล่าๆเลย
สาธุแบบแบ่งบุญกันไป
สาธุ สาธุ
ใครยินดีในบุญเราก็ขอให้มีส่วนร่วมในบุญเรา
อ่า
อ่า
สาธุ สาธุ
แล้วยังไงแค่มาเซฮัลโหลกันแล้วก็กลับบ้าน
จะมาขอบุญ ขอน้ำมนต์หลวงพ่อขอพร
อนุบุญ
แค่นั้นแหละค่ะ
ได้
เพราะว่าทุกอย่างหนูมีหมดแล้ว หนูมีความสุขแล้วชื่นใจมากที่ได้ดูหลวงพ่อทุกวัน
ดีแล้ว
ดูทุกวันเช้าเย็นตื่นหลับไม่หลับก็เปิดดู แล้วมีความสุขรู้สึกว่าโอ้หลวงพ่อช่วยได้ทุกคน
เหรอ
ทั้งวิญญาณก็ดีแล้วหนูรู้สึกว่าเออหนูก็ไม่ได้มาทางผิดหนูมาทางถูกแล้วหนูอาจจะเป็นทางโลกของเพราะว่าเป็นยังเป็นแม่คนอยู่ยังทำหน้าที่แต่
เออ
รู้สึกว่าศรัทธามากๆศรัทธา
เหรอ สาธุโมทนาด้วยแสดงว่าเทวดาในตัวเธอ คงจะ ดลจิตดลใจให้เธอมุ่งมั่นในการสร้างบุญบารมีและก็ได้มีสติมีปัญญาขอให้หายเจ็บหายป่วยที่ไม่เจ็บไม่ป่วยอย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วยที่มีอยู่ที่เป็นอยู่ให้หายขอให้พ้นจากความยากจนพ้นจากคนพาลพ้นจากคนรังเกียจพ้นจากคนรังแกขอให้มีแต่คนเมตตาช่วยเหลือมั่งคั่งร่ำรวยสติปัญญาแหลมคมบุญบารมีเต็มเปี่ยมได้พ้นทุกข์บรรลุธรรมด้วยเถิดอาสาธุสาธุ
ขอน้ำมนต์ด้วยนะเจ้าคะ เพราะว่าโยมฉีดยามาสามเข็ม
เอาเอง
โอ้
ก็เอาเลยครับ
ยังขีดยา
น้ำมนต์
ได้ไหมคะขอยาหอมด้วยอันนึง
เยอะ เออไม่เป็นไรยังพูดได้ชัดเจนกันอย่างนี้แสดงว่าอาการยังไม่ออกเท่าไหร่
สาธุ
อย่าฉีดอีกนะ
ไม่อยากฉีดแต่ต้องฉีดเพื่อได้บินกลับมาบ้านเกิดเจ้าค่ะ
นี่เพิ่งฉีดมาหลังสุดนี่เหรอ
อืมหกเดือนที่แล้ว
อ๋อพอแล้วไม่ต้องฉีดแล้ว ห้ามฉีดเด็ดขาด ไม่ต้องใส่หน้ากากด้วย
สาธุขอบพระคุณมากขออนุโมทนาบุญ
เอาแม่
เอาใครอีก